รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการสื่อยอดนักสืบซีซั่นสองวันนี้กับผมบอยเจษฎาและพี่วิครับ
สื่อยอดนักสืบซีซั่นสอง ค่ะ พี่บอยคะ รอบนี้ก็คือรอบโชว์มีดีค่ะผู้เข้าแข่งขันก็ต้องทำโชว์ให้ดี
ครับ
และโชว์ศักยภาพของเราค่ะ ออกมาให้เต็มที่ค่ะทำให้ทุกคนรู้ค่ะว่าเราก็ทำได้เช่นกันค่ะพี่บอย
แต่ว่าวันนี้มารอดูกันหน่อยนะฮะว่าเขาจะออกมาโชว์แบบไหนกันแต่หนึ่งสิ่งที่ไม่ต้องรอตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับกรรมการเราทั้งสามท่านครับน้องทัน
ค่ะ
พี่ต้องหนึ่งครับ และพี่ตรีครับผมนี่วันนี้แอบบอกก่อนนะฮะพี่ตรีผมไม่ได้ธรรมดานะครับวันนี้มีผู้ช่วยมาด้วย
ยังไงคะพี่บอย
แอบถามผู้ช่วยคือใครครับพี่ตรีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกระจิบ วันนี้ขอมาเป็นผู้ช่วยพี่ตรี เพราะพี่ตรีเกิดความพิการทางการพูดชั่วคราว ไม่มีเสียงค่ะ
อ๋อเข้าใจแล้ววันนี้พี่ตรีไม่มีเสียงเฮ้ยดีมากเลยอ่ะเฮ้ยแบบนี้ถ้าเกิดผมแบบไปเตะบอลแล้วขาเกิดแบบพลิกไปเงี้ยแล้วก็ใช้แบบไม้เท้าอันนี้คือพิการชั่วคราวเหมือนกันเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนพี่บอยอยู่ในสภาวะที่ต้องการเอ่อสิ่งอำนวยความสะดวกช่วยเหลือตัวเองชั่วคราวอะค่ะ
ฮะฮะ
ใช่ หรือแม้แต่เพื่อนพี่ค่ะ ใส่คอนแทคเลนส์แล้วลืมถอดออก
อ๋ออ๋อ
ก็สภาวะในการมองเห็นเนี่ยสูญเสียไปชั่วคราวก็ต้องใช้สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นเช่นกันค่ะ
อ๋อเหรอ เฮ้ยหลายคนมองเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ไม่รู้เลยว่าตัวเอ่งนั้นพิการชั่วคราวไปแล้ว
ใช อ่าเป็นเรื่องใกล้ตัว
แต่อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าวันนี้ในช่วงของโชว์มีดีมีเซอร์ไพรส์นะฮะ
ค่ะ
เราจะมีแขกรับเชิญครับมาร่วมโชว์นะกับผู้เข้าแข่งขันของเราด้วยนะครับผมวันนี้แอบบอกก่อนนะครับผู้หญิงคนนี้นะฮะหลายคนอาจจะคุ้นเคยเสียงเธอได้เคยติดตามนะครับรายการที่ทั้งภาพยนตร์ทั้งละคร
ค่ะ อืม ค่ะ
ละครเวทีแบบนี้ด้วยวันนี้คุณเน็ตการดามานะครับ
อืม อาค่ะ
ส่วนผู้ชายคนหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นแฟนคลับหรือเปล่าผู้ชายคนนี้เขาชื่อว่าสงกรานต์รังสรรค์ครับ
ว้าว ค่ะ
<laughs> และตอนนี้นะครับผู้เข้าแข่งขันแล้วก็แขกรับเชิญของเราพร้อมอยู่แล้วด้วยนะครับจะไปพบกันได้ในช่วงของโชว์มีดีและนี่คือโชว์ของยูโรและคุณเน็ตการดาครับ
กติกาในรอบโชว์มีดี ผู้แข่งขันจะต้องคิดสร้างสรรค์โชว์เกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของคนพิการ และการรู้เท่าทันสื่อ ร่วมกับแขกรับเชิญพิเศษ เพื่อเก็บสะสมคะแนน และนำไปรวมในรอบถัดไป ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงสุดจะเป็นผู้ชนะในซีซั่นนี้ บี ศูนย์ สอง ยูโร ภูวิทย์ โพธิสุข และแขกรับเชิญพิเศษ เน็ต การดา วิทยานุภาพยืนยง
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ คุณกำลังฟัง เก้าสิบจุดแปด เอส เอ็ม Radio นี่คือรายการสิทธิ์ทันสื่ออยู่กับผมยูโร แล้วก็พี่เนสการดาเช่นเคยครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะน้องยูโรเราจะมาร่วมพูดคุยเกี่ยวกับสิทธิของผู้พิการกัน
ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็จะมีช่วงร้องเพลงสดๆในรายการด้วยค่ะ
อืม ครับ
แน่นอนนะคะคุณผู้ฟังเมื่อกี้นะคะ ก่อนเข้ารายการเน็ตเห็น เอส เอ็ม เอส หนึ่งส่งคำถามมานะคะ
อืม
ถามว่าพี่ยูโรมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับ
ในเวลาที่รู้สึกเสียใจแล้วก็เศร้ามากๆ เพราะว่าตอนนี้หนูเสียใจมากที่ตัวเองอ่ะสอบเข้ามหาลัยในคณะที่ตัวเองชอบไม่ได้
อืม
อืม
ได้เลยครับพี่เนส
ค่ะ
ก่อนอื่นพวกพี่ก็เข้าใจดีนะครับว่าน้องกำลังรู้สึกผิดหวังเนาะ ถ้าเป็นพี่อะครับพี่ก็รู้สึกเสียใจไม่ต่างจากน้องเลยครับ
อืม
แต่ว่าจะมาวิเคราะห์กับตัวเองครับว่าคราวเนี้ยเราพลาดเพราะอะไร เราอาจจะอ่านหนังสือมากขึ้น
ค่ะ
พี่อยากให้น้องนะครับพยายามแล้วก็สู้ใหม่อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยพี่สองคนขอเป็นกำลังใจให้น้องครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอดีเลยนะครับพี่เนท เรื่องราวของน้องที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องการศึกษาแล้วก็สิทธิการศึกษาของคนพิการด้วยนะครับ
อืม
รู้ไหมครับว่าคนพิการนะครับมีสิทธิการศึกษาอย่างไรบ้างนะครับ คนพิการอ่ะเรียนฟรีตั้งแต่การศึกษาขั้นพื้นฐานเลยครับพี่เนท จนได้รับปริญญาตรีใบแรกเลย
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าคนพิการอยากเรียนปอตรีใบที่สองจะทำยังไง
ค่ะ
ใบที่สองนะครับ อันเนี้ยน้องๆอาจจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองแล้วนะครับ หรือว่าเขาจะให้โอกาสแบบนี้ครับในการย้ายคณะหรือการซิ่วหนึ่งครั้ง
อ๋อ
สมมติว่าพี่เรียนกฎหมายเนาะพี่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว พี่อยากแบบเปลี่ยนแนวไปเรียนการละครเหมือนพี่เนทบ้าง
เออ
ตรงเนี้ยพี่ยังสามารถใช้สิทธิ์ตรงนี้ในการได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลได้อยู่ครับแล้วก็เงินอุดหนุนนะครับ
โอ้โฮเก่งมาก ค่ะ
ของแต่ละคณะของแต่ละสาขานะครับต่อปีการศึกษาไม่เท่ากันครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนคณะหรือว่าสาขาอะไร เช่น ถ้าเป็นสังคมศาสตร์จะอยู่ที่ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทแล้วแต่คณะครับ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์หรือว่าวิศวะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น
อืม
สาธารณสุขเภสัชพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น ครับ ส่วนถ้าเป็นแพทย์หรือว่าทันตแพทย์อยู่ที่
อืม
สองแสน บาทต่อปีครับ ที่สำคัญเลยครับก็คือถ้ามหาลัยไหนนะครับปฏิเสธการเข้าเรียนของน้องๆนะครับน้องๆพิการเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับพี่นิดเพราะว่าถือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติช่วงนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิทธิของคนพิการไปแล้วก่อนอื่นที่จะไปสายหน้าไมค์เรามาพักฟังเพลงกันสักเพลงดีไหมครับพี่นิด
ค่ะ อืม ดีค่ะน้องยูโร จันทร์เอ๋ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า เธอมีน้ำตาหลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแส นไกล ไม่รู้วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง ค่ะ จบไปแล้วช่วงแรก
ใช่ครับพี่เนท
นะคะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงถามมาตอบได้กับคำถามหน้าไมค์กันเลยดีไหม
ครับผม ได้เลยครับพี่เนท
ค่ะ ตอนนี้ก็มีคนอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะน้องชบา
สวัสดีครับน้องชบาครับ
ค่ะมีคำถามอะไรอยากจะถามพี่ๆคะ
สวัสดีค่ะพี่ยูโรพี่เนท
ค่ะ
คือหนูอกหักค่ะแล้วก็โดนหลอกในเวลาเดียวกันจากคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนค่ะหนูโดนหลอกโดยเขาอะทักมาในเฟซหนู
อืม
แล้วหนูเห็นเขาหน้าตาดีก็เลยลองคุยดูค่ะ
ครับ
ทีนี้เราก็คุยกันทุกวันเลย
อืม
หนึ่งเดือนกว่าๆค่ะเขาบอกว่าเขาอะอยากสร้างอนาคตกับหนู
อืม
เขาก็เลยมาชวนหนูลงทุน
ค่ะ
เขาก็ส่งเว็บมาให้ดูนะคะซึ่งเว็บอะแบบดูน่าเชื่อถือมาก
ครับ
อืม
อืม
เขาบอกว่าหนูอะต้องโอนเงินไปสองหมื่นบาท ทีเนี้ยหนูก็หลงเชื่อเขาวารักเขาอะค่ะก็เลยโอนไป
ครั่บผม อืม
พอโอนไปปุ๊บเขาก็บล็อกหนูเลยค่ะ
โอ้โฮ
ตอนเนี้ยหนูทั้งอกหักแล้วก็เสียเงินเครียดมากๆเลยค่ะพี่เน็ตพี่ยูโร
ค่ะ
ควรจะทำยังไงดีคะ
ครับก็ทีนี้นะครับผู้พี่สองคนก็อยากให้น้องชบาครับเอาเรื่องนี้ไปเป็นบทเรียนนะครับไม่ว่าเราจะเจอคนโปรไฟล์ดีแค่ไหนหรือว่าดูดีแค่ไหนนะครับถ้าเขามาชวนเราลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มต่างๆตรงเนี้ยพวกพี่แนะนำว่าให้น้องตรวจสอบข้อมูลกับกลตครับตรงนี้เขาจะเป็นหน่วยงานที่ดูแลกำกับเรื่องการลงทุนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เงินที่น้องโอนไป สองหมื่น บาทเนี่ยเอาโอนไปแล้วทำยังไงตรงนี้ไม่ต้องกังวลครับยังไม่สายน้องๆสามารถโทรไปที่ศูนย์ เอ โอ ซี ได้ครับโทรหนึ่งสี่สี่หนึ่งครับตรงนี้เขาจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยรับเรื่องแล้วก็ให้คำแนะนำครับว่าขั้นตอนต่อไปน้องต้องทำยังไงครับ
สำหรับพี่เองเนี่ยก็มองว่าสังคมสมัยนี้ค่อนข้างน่ากลัว
ใช่ครับ
นะคะ เราไม่รู้เลยว่าอะไรจริงอะไรไม่จริง
ถูกต้องครับ
โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้เขามีสิ่งที่เรียกว่า เอ ไอ ใช่ไหมเออเอไอสามารถทำได้ทั้งภาพนิ่ง
อืมมาแรงด้วย
ภาพเคลื่อนไหว
ครับ ครับ
ทำเสียงได้ทุกอย่างดูเหมือนจริงหมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเห็นในโซเชียลเนี่ยเราควรจะเอ๊ะก่อนเป็นอันดับแรก
ใช่ครับ ครับ
อ่าพอเห็นแล้วเราควรพิจารณาก่อนว่าเฮ้ยสิ่งนี้เป็นของจริงหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามีคนสร้างขึ้นมาหลอกขึ้นมานะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ให้ใช้การพิจารณาอย่างรอบคอบ
ครับเรียกได้ว่าต้องเท่าทันสื่อด้วย
อ่า ใช่ ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
ครับ
ค่ะ อ่าในช่วงนี้ละกัน เราก็มาถึงอีกเพลงหนึ่งที่อยากจะให้กำลังใจกับบทเพลงอย่าหยุดยั้งนะคะ
ค่ะครับผม ครับผม
วันเวลาที่แสนเศร้าคงจางไป ไม่นานความสดใสที่เธอหวังคงคืนมา โอ้พรอันใดศักดิ์สิทธิ์เพียงใดจนบันดาลสู่แดนดินแด่ตัวเธอผู้ช้ำตรงในดว ใจ ให้หายความจาบัน ต่อแต่นี้หัวใจเธอมีเพียงความสบายใจ เธอเปี่ยมล้นด้วยพลัง เธอสร้างขึ้นมาใหม่ ด้วยใจ และเธอคงเข้าใจสิ่งที่แล้วพลาดพลั้งไป เธอเข้าใจ อย่าอย่าหยุดยั้งก้าวไปยังสิ่งที่หมาย ที่เธอใฝ่และฝัน ให้สมหวังดังใจปอง โอ้เธอ เย้ <laughs> ค่ะ
เอจบไปแล้วนะครับ แล้ววันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ครั้งหน้าจะเป็นการพูดคุยถึงสิทธิคนพิการเรื่องอะไร
ค่ะ
ฝากติดตามเราได้ที่รายการสิทธิทันสื่อที่คลื่น เก้าสิบจุดแปด เอส เอ็ม Radio ประจำวันเสาร์นะครับ ทุกวันเสาร์เลย เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือโชว์ของยูโรแล้วก็คุณเน็ตการดาครับผม
ค่ะ
ขอต้อนรับคุณเน็ตด้วยนะครับผมเป็นไงครั้งแรกเลยที่มาเป็นดีเจด้วยแล้วก็ทำงานเขาเรียกว่ามาโชว์พร้อมกับคนพิการครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลยอะค่ะ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงเอ่ย
รู้สึกสนุกค่ะ สนุกตื่นเต้นแล้วก็เหมือนกับว่าเรามีความตั้งใจที่อยากจะร่วมงานกับผู้พิการอยู่แล้ว
ครับ
เหมือนเป็นความฝันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
อ่าแต่ว่าเรายังไม่เคยมีโอกาสนั้นสักทีหนึ่ง
ครับ
เรารู้สึกว่ามันเติมเต็มหัวใจเรามากๆ แล้วเราก็ได้พบกับน้องยูโรเนาะแล้วก็แบบว่าเออเราเข้าขากันได้ดีมากๆ
นี่
สนุกมากๆค่ะ
ฮะคลื่นนี้นะ เก้าสิบจุดแปด ถ้ามีอยู่จริงนะผมบอกก่อนนะดังนะ ดังนะเพราะนอกเหนือจากเรื่องของข้อมูลนะฮะเรื่องของสิทธิของคนพิการแล้วยังสอนในเรื่องของการรู้เท่าทันสื่อด้วย
เรียกว่าครบอะค่ะพี่บอยพี่นี้ก็ต้องขอล็อกคลื่นไว้เป็นคลื่นประจำเลยดีกว่า
ครับผม นี่มีแฟนคลับแล้วนะฮะอย่างน้อยหนึ่งคนเลยนะครับแต่แฟนคลับจะเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าถามทั้งสามท่านนี้ดีกว่าครับกรรมการของเราครับน้องทันเป็นยังไงบ้างคลื่นนี้ครับ
ใช่เป็นแฟนคลับ ค่ะ
เก้าสิบจุดแปด ครับ
ตั้งแต่เปิดมายันตอนจบก็คือรู้สึกว่าทุกอย่างมันแบบมันไปด้วยกันนะคะคือมันมันไม่ได้มีอะไรมากไป
อืม
ไม่ได้มีอะไรน้อยไป แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบเพลิดเพลินพร้อมกับได้รับสาระความรู้ต่างๆ ด้วยแล้วพอมีพี่เนทที่แบบเหมือนมาร้องเพลงแล้วแบบมันมีความแบบ character มันเข้ากันอะมันก็เลยทำให้การแสดงในวันนี้ค่ะ มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าอยากฟังในเสาร์ถัดไป <laughs> ว่าเขามีอะไรแล้วก็สิ่งที่ชอบมากเลยคือแบบเขาไม่ปล่อยจุดไหนทิ้งเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบข้อมูลเรื่องของคนพิการหรือว่าข้อมูลเรื่องของกลโกงต่างๆ ที่แบบว่าจะให้ความรู้แล้วก็ปิดท้ายเรื่องของแบบรายการให้มันมีความแบบคมมากขึ้นตรงที่ไม่ได้ปล่อยแค่ว่าโอ้เป็นรายการ เก้าสิบจุดแปด นะ แต่มันเป็นรายการที่แบบว่า ฉายเมื่อไหร่ on air ตอนไหนคือแบบรู้สึกว่าเขาเก็บได้แบบครบทุกจุดมากชอบตรงนี้มากๆค่ะ
ต้องบอกว่า เก้าสิบจุดแปด เอฟ เอ็ม สิทธิ์ทันสื่อเนี่ยดิฉันเชื่อหมดใจเลยว่ารายการนี้มีอยู่จริง เพราะว่า หนึ่งต้องบอกว่าข้อมูลที่แน่นของทั้งสองท่าน ข้อที่สองคือทั้งสองท่านมีความเป็นนักจัดรายการจริงๆ แล้วก็ให้ข้อมูลและในขณะเดียวกันเนี่ยวิธีการพูดที่จะ ปลอบประโลมผู้ฟังซึ่งมีปัญหาเข้ามา ตรงนี้ดีมากๆ แล้วก็ ตอนที่เน็ตร้องเพลงทั้งจันทร์แล้วก็อย่าหยุดยั้งเนี่ยคือขนลุกมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าโอ้เพลงสั้นไปนิดนึงนะคะ ทั้งสองท่านทำงานเข้าขากันมากๆนะคะ ต้องบอกว่าพี่อยากให้ รายการนี้เกิดขึ้นจริงๆนะสิทธิ์ทันสื่อ แล้วก็พี่เองจะเป็นคนหนึ่งที่ติดตามดู แล้วก็เชื่อแน่ว่าจะมีแฟนคลับ ที่ไม่ใช่เฉพาะคนพิการเท่านั้นนะคะ จะมีคนที่คอยติดตามอีกเยอะมากด้วยค่ะ
ขอบคุณพี่โต้งเหน่งด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เรียกว่ามาถูกทางแล้วนะฮะ โอ้โห พี่ตีเชิญครับ เป็นไปได้ไหมครับผม
ผมชอบความลงตัวของการทำงานด้วยกันของทั้งสองคนนะครับ มีการรับส่งกัน ขอบคุณพี่เน็ตสนับสนุนพี่ยูโร ให้พี่ยูโรได้แสดงได้อย่างดีงามมาก นอกจากนั้นก็มีการออกแบบให้มีการจัดรายการเล่าเรื่องราว สลับร้องเพลง ซึ่งก็เป็นการออกแบบที่พี่ยูโรเองจับจุดเด่นของตัวเองมามัดรวมกัน เล่าเนื้อหาเรื่องสิทธิของคนพิการให้ได้สาระไปพร้อมๆกันกับการเล่นดนตรี ชอบแนวคิดเรื่องการเล่าเรื่องการศึกษาของคนพิการ และบอกว่าอย่าทิ้ง ถ้ามีโอกาสนะครับ ผมเห็นด้วยเช่นกัน และเรื่องการระวังตนเองก็เป็นเรื่องสำคัญจริงๆ สิ่งที่กรรมการพูดเสมอว่าสำคัญ คือการเตรียมความพร้อม ซึ่งพี่ยูโรก็ได้เตรียมอย่างดีเล่าข้อมูลได้ราบรื่นมาก เป็นธรรมชาติแบบคนรู้จริง เยี่ยมมากเลยครับ อยากให้คลื่นนี้เกิดขึ้นจริงๆครับ
ขอบคุณพี่ตรีด้วยนะครับผมเอาแล้วฮะอาจจะเป็นจริงได้ในอนาคตนะฮะผมวันนี้ขอบคุณคุณเน็ตการดาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
และนี่คือโชว์ของยูโรแล้วก็คุณเน็ตนะครับและโชว์ถัดไปนะครับเป็นคิวของคุณบัดดี้และคุณสงกรานต์ครับ
บี ศูนย์ สี่ บัดดี้ วานิชใจปิติ และแขกรับเชิญพิเศษ สงกรานต์ รังสรรค์ปัญญาเรือน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Unseen Symphony Concert
เอ๊ะเสียงปรบมือคือกำลังใจ
ครับผมอยู่กับผมบัดดี้ บี ศูนย์ สี่ และพี่สงกรานต์รังสรรค์ครับ
สวัสดีอีกครั้งครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการครับผม
ครับผม วันนี้เราสองคนได้จัดคอนเสิร์ตไลฟ์เพื่อการกุศลครับพี่สงกรานต์
ครับผม
เข้าสู่มูลนิธิสื่อยอดนักสืบเพื่อคนพิการครับ
เออ
รายได้ทุกบาททุกสตางค์เราจะไม่ได้หักใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่สงกรานต์
ครับผม
แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับผมขออนุญาตเตือนแบบนี้นะครับก่อนที่จะกดโอนยอดเงินต้องเช็คปลายทางให้ดีว่าผู้รับถูกหรือไม่
อืม
และเลขบัญชีถูกหรือไม่เพื่อไม่ให้ถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณนะทุกคนที่เข้ามาดูอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นจำนวนประมาณ สองหมื่นเก้าพัน คนนะฮะที่ดูอยู่นี้นะครับผมนะฮะ
โอ้โหเยอะมากครับพี่สงกรานต์ครับ
ครับผมเยอะมากครับผมตอบไม่ทันไม่ต้องไม่ต้องแย่งกันคอมเมนต์นะอ่านไม่ทันเลยครับเนี่ย
ตอนนี้รัวมาก
รัวสุด
ครับผม ผมมีผลงานเพลงหนึ่งที่อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังไปพร้อมกัน
ๆครับผม
ผมเชื่อว่าคนพิการหลายๆคนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจที่เข้มแข็งและไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาใดๆชื่อผลงานเพลง Warning เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ครับ
เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อจะทะเลาะกัน เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อจะกดขี่กันสงกรานต์รังสรรค์ come on
เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อจะนินทากัน เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่เท่าเทียมกัน แรปเปอร์บัดดี้
รายการสื่อยอดนักสืบได้เปิดโอกาสให้ผมได้เจอจรัสมายืนอยู่บนเวทีรอบโชว์มีดีของผมเนี่ยรู้มีนัดขับเคลื่อนไปด้วยผลงานแนวทางดนตรีที่ผมถนัดอ๋อจะมุ่งสู่ความสำเร็จถึงแม้ใครเขาจะมองว่าอัตคัดเสียงแรปกระหึ่มจากใจเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ลมปากกว่าจะไปถึงเป้าหมายสำคัญต้องผ่านเส้นทางที่มันยากลำบากก็เหมือนรถยนต์ต้องขับเคลื่อนด้วยน้ำมันชีวิตของคนเราต้องขับเคลื่อนด้วยพลังอยากให้ทุกๆคนได้ลองเปิดใจและเปิดโอกาสในการสักนิดเพราะว่าชีวิตของคนล้วนและต้องลงมือทำสู้
เจอ รัต
พี่สงกรานต์ครับโอ้เพราะๆหน่อยแล้ว
โอ้ยนอ
โอ้ยน้อนุ่มอุดรนี่มาแล้วฝากเสียงเจ้าดอกคำหวานเสียงโตแทนคนพิการให้ทุกท่านนอจำไว้เว้าเรื่องการศึกษาไทยรัฐบาลเพิ่นใจดีให้พวกเขาได้เรียนฟรี ตั้งแต่น้อยจนฮอดใหญ่ให้พวกเขาจงฝักใฝ่ ให้ตั้งใจในการเรียนให้หูจักอ่านและเขียนจงภาคเพียรและเรียนไว้ พ่อแม่เจ้าเปิดหัวใจ ฮับคอยไว้เป็นลูกหลานผมบัดดีอ้ายสงกรานต์ฝากผลงานในใจ เจ้า โอ้ยนอ เฮ้ยยะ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  Let's go
เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อจะทะเลาะกัน
ไม่ทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อจะกดขี่กัน
ไม่กดขี่กันอย่ากดขี่กันเรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อจะนินทากันไม่นินทากันอย่านินทากันเรามาทำให้สังคมน่าอยู่
เรามาทำให้สังคม เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่โดยไม่เท่าเทียมกัน
ไม่ใช่อยู่โดยไม่เท่าเทียมกันสงกรานต์พร้อมกันเข้ามาเลยการสื่อยอดนักสืบได้เปิดโอกาสให้ผมได้เจอจรัสมายืนอยู่บนเวทีรอบโชว์มีดีของผมเนี่ยรู้มีนัดขับเคลื่อนไปด้วยผลงานแนวทางดนตรีที่ผมถนัดอ่ะ
มาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อจะทะเลาะกั น เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช
จะมุ่งสู่ความสำเร็จถึงแม้ใครเขาจะมองว่าอัตคัดเสียงแรปกระหึ่มจากใจเพราะมันไม่ใช่เพียงแค่ลมปากกว่าจะไป่ถึงเป้าหมายสำคัญต้องผ่านเส้นทางที่มันยากลำบากก็เหมือนรถยนต์ต้องขับเคลื่อนด้วยน้ำมันชีวิตของคนเราต้องขับเคลื่อนด้วยพลังอยากให้ทุกๆคนได้ลองเปิดใจและเปิดโอกาสให้เขากันด้วยกันด้วยกัน
่อยู่เพื่อจะกดขี่กั น เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช อยู่ นินทากั น เรามาทำให้สังคมน่าอยู่ไม่ใช่อยู่โดยไม่เท่าเทียมกั
ชานีดานีนา ชานีดานีชา
ครับผมจะบอกว่าวันนี้เราไม่ได้แค่มาร้องเพลงเนาะผมรู้สึกว่าจริง ๆ แล้ว วันนี้เรามาส่งต่อกำลังใจให้กับ อีกหลายคนที่มีความฝันด้วยนะครับผมแล้วก็ผมอยากจะทำไลฟ์นี้นะครับให้กับเหมือนเป็นกำลังใจให้ส่งต่อให้กับอีกหลายๆคนที่มีความฝันด้วยเช่นกันแน่
ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับหนึ่งผลงานเพลงเพราะๆจากพี่สงกรานต์รังสรรค์ครับชื่อผลงานเพลงว่า
รักอยู่แล้วครับผม
รักกินไม่ได้ครับผม
อ๋อรักกินไม่ได้โอเคครับผม
พี่ร้องน้องเล่นเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยครับ
ครับผม หากเธอตีราคาความรักของสองเรา ต้องมีค่าเท่าไรเท่านั้นจึงจะพอ ที่จะไม่แพ้ให้ใครคน นั้น หมดหนทาง ที่จะทำให้เธอกลับมา มากกว่าความรักก็ชีวิตฉันจะเอาไหมหมดแล้วที่ให้ไป แต่เธอ ไม่ต้องการมากกว่าความรักจากเขาที่ให้เธอ คือสิ่งไหน ที่ทำให้เธอบอกว่ารักฉันกินไม่ได้อีกต่อไป
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการไลฟ์คอนเสิร์ตเพื่อการกุศลในครั้งนี้นะครับโอ้เยอะอยู่พอสมควรนะครับพี่สงกรานต์แต่เราไม่ได้หัก
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เป็นตัวเลขที่รับไม่ได้ครับพี่สงกรานต์ครับ
นับไม่ได้เลยนะฮะขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณสองหมื่นกว่าคนที่ดูอยู่ด้วยนะครับผม
ใช่ครับเป็น ใช่ครับพลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องประชาชนจริงๆนะครับ
ครับ
ถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับทุกท่านครับ ได้เลขบัญชีไปแล้วอย่าลืมตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับว่าเลขบัญชีกับชื่อผู้รับนั้นตรงกันหรือไม่นะครับ
ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่เลขบัญชีนะครับถ้าหากว่ามูลนิธิสื่อยอดนักสืบมี
ครับ
call center โทรไปก็อย่าคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่โทรไปเพื่อระดม
อืม
สมทบทุนเพื่อเข้ามูลนิธินะครับถือว่าเป็น
ครับ
call center หรือว่ามิจฉาชีพนะครับหรือว่าเป็น
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาให้เรากดคลิกเพื่อทำการโอนเงินต่างๆอย่าไปหลงเชื่อนะครับ
ครับ
เพราะมีที่นี่ที่เดียวครับเลขบัญชีและมูลนิธิสื่อยอดนักสืบเพื่อคนพิการครับ
เฮ้ยเราจะไปกันแล้วเหรอ
ใช่ครับเสียดายมากเลย
เฮ้ยโอ้โหเสียดายมากเลยจริงๆเอ่อเราคุยกันไว้ว่าจะอยู่กันสักตีห้า
หกสิบนะครับหกโมงเช้าพอดีนะครับสำหรับวันนี้โชว์พวกเรานะครับ
ครับผม
The Unseen Symphony Concert ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้โหสุดยอดครบทุกรสชาติจริงๆเอางี้ดีกว่าแอบถามสงกรานต์หน่อยเป็นเป็นครั้งแรกเลยไหมที่แบบว่าเรามาไลฟ์สดเหมือนจริงแบบนี้กับนักร้องที่ต้องบอกว่าเป็นคนตาบอด
อ๋อจะบอกว่าอย่างแบบนี้มีบ้างเหมือนที่ผมบอกว่าอ่าผมเคยอาจจะเคยไปออฟไลน์บ้างอะไรเงี้ยอาจจะตามตามสถานที่ต่างๆหรืออะไรเงี้ยการเปิดหมวกอะไรอย่างงี้เราอาจจะเจอเคยไปช่วยเคยไปเขาเรียกว่าสมทบ
อ่า ครับ อ่าฮะ ครับ
แรงอ่าอย่างนั้นบ้างอย่างนั้นบ้างครับผม
อ่า อ่ะทีนี้เราไปฟังกรรมการของเราหน่อยดีกว่าไหมฮะขอน้องทันก่อนเลยฮะ
ก็รู้สึกว่าเราได้เห็นทั้งเอ่อสิ่งที่บัดดี้นำเสนอในเรื่องราวต่างๆ แล้วก็เหมือนมีพี่สงกรานต์มาช่วยเป็นบัดดี้จริงๆ ที่ช่วยเสริมจริงๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นโชว์ที่ดีแล้วก็สนุกมากๆค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่บัดดี้ทำเนี่ยคือ มันมันมัน real อ่ะมันคือเราดูแล้วเราก็โอเคนี่คือการไลฟ์คอนเสิร์ตจริงๆเนี่ยคือการทำงานเป็นคู่หูที่เข้าขากันทั้งรับส่งมุกแล้วก็ในแง่ของการร้องคือดูแล้วรู้ว่ามีการ ตกลงกันก่อนน่ะว่าอ่ะพี่ตรงนี้พี่ไปเลยพี่จะไปไหนก็เต็มที่เลยเขาก็คอย support ทั้งนั้นที่เป็นเพลงที่เขาแต่งนะคะแต่ว่าพอในช่วงที่เขาจะร้องเป็นภาษาอีสานเนี่ยที่จะบอกเล่าเรื่องสิทธิของคนพิการเขาก็ทำเต็มที่เหมือนกันแล้วก็ต้องขอบคุณคุณสงกรานต์เพราะว่าคุณสงกรานต์ก็ไม่ยั้งเลย ในเพลงแรกทั้งๆที่รู้ว่าก็จะมีอีกเพลงหนึ่งของตัวเองด้วยซ้ำแต่ไม่มีคำว่ายั้งคือใส่สุดร้องเต็มเสียงสูงมากจนโหนี่คือขนลุกตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าทนไม่ไหวอ่ะต้องยกมือขึ้นมาต้องแบบโยกตัว จริงๆขอบคุณมากๆที่ให้เกียรติรายการสื่อยอดนักสืบซีซั่นสองนะคะ
ยินดีมากครับ
ขอบคุณพี่ต้องเหน่งด้วยครับผมโอ้พี่ตรีครับเป็นไงฮะ
พี่ต้องบอกว่าคุณนี่ครบเครื่องจริงๆนะครับคอนเสิร์ตนี่เหมือนคอนเสิร์ตของคุณจริงๆได้สร้างความสนุกสนานให้กับทุกคนได้เป็นอย่างดียิ่งโดยเฉพาะได้จับคู่กับพี่สงกรานต์สมรับกันได้อย่างลงตัวมีเล่นดนตรีกีตาร์ขลุ่ยมีร้องมีแรปมีบีทบ็อกมีพูดเล่นมุกเล็กๆกำลังดีส่วนเรื่องเนื้อเรื่องก็มีการทำบทให้มีการเตือนเรื่องของมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินเหมือนกับทั้งสองท่านอยากให้มีรายละเอียดอะไรแม่ติมขึ้นเตรียมข้อมูลให้คมชัดขึ้นจะสมบูรณ์ยิ่งขึ้นท้ายสุดสนุกมากครับขอบคุณพี่สงกรานต์มากครับที่มีมุมได้แสดงเต็มที่ในขณะเดียวกันก็
อืม
support พี่บัดดี้ได้อย่างกำลังดีขอบคุณมากครับเต็มที่จริงที่จริงครับ
ขอบคุณพี่ตรีด้วยครับขอบคุณครับผมนี่ฮะโอ้โห บอกเลยฟังแบบนี้กำลังใจมาไม่มายังไงครับบัดดี้ฮะบอกหน่อยฮะความรู้สึก
มามาอย่างเต็มที่ครับจริงๆผมก็ขอบคุณพี่สงกรานต์แล้วก็ขอบคุณทางรายการนะครับได้ ให้งัดศักยภาพหรือว่าได้ได้โชว์แบบเต็มที่อะฮะ
อันนี้คือโชว์ของบัดดี้และคุณสงกรานต์นะครับผม คุณผู้ชมครับจบลงไปแล้วครับสำหรับโชว์สุดพิเศษของทั้งสองคนในวันนี้ครับสัปดาห์หน้ามาให้กำลังใจกันแบบนี้กับคนพิการของเรานะครับพบกันนะครับเสาร์อาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง เก้า กดหมายเลข สามสิบ กับรายการสื่อยอดนักสืบ Season สอง วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ